รายการแปลกเหนือแปลก อี พี นี้ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของวัดหลวงขุนวิน วัดเก่าแก่สถาปัตยกรรมล้านนา ที่มีประวัติยาวนานมากกว่า เจ็ดร้อย ปี ที่บ้านสบวิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ แต่ด้วยทางที่ขึ้นไปยังวัดหลวงขุนวินนั้น เป็นทางขึ้นภูเขา โดยเฉพาะ ห้า กิโลเมตรสุดท้าย จะค่อนข้างชันและอันตราย หากใครขับรถไม่ชำนาญ ควรใช้บริการรถรับส่งที่ประจำอยู่ในหมู่บ้านสบวิน โดยทางทีมงานได้ใช้รถกระบะ Isuzu D-Max V-Cross สองพันยี่สิบสอง สไตล์สปอร์ตออฟโรดสุดเท่คันนี้ โดยพลานุภาพความแรงของเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ทำให้การขับขี่ดูสนุกและขึ้นไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างสบายๆ
ก็หลักฐานต่างๆที่ที่เขา จารึกไว้มันก็ไม่ค่อยมีแต่มีแต่ว่าคำบอกเล่า ก็เขาก็สันนิษฐานว่า เกิดตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ นะเพราะว่าเราดูทางภาคเหนือเรา หรือหลายๆที่เนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จ ประทับพระบาท ตอนนี้เราดูความจริงว่าพระบาทเนี่ย ถ้าถ้าท่าน ละสังขารแล้วเนี่ยใครจะประทับให้ท่านนะท่านต้องมาตอนที่ท่านมีพระชนอยู่ ที่นี่ก็เหมือนกันก็มีพระบาทอยู่ในป่านี้ห่างจากนี้ประมาณ เจ็ดแปดโล แล้วก็ พระเจ้าก็ประทับพระบาทที่นั่นเรียกว่าพระบาทย่ำวิด แล้วก็เสด็จมาที่นี่แล้วที่นี่ก็ให้เกศาธาตุ ก็ได้บรรจุไว้เป็นพระธาตุอยู่ข้างหลังวัดนั้น และอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเล่ากันมาอย่างนั้นนะตั้งแต่นั้นมาก็วัดก็ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วก็สมัยนั้นก็คนชาวชาวเขาอยู่แถวนี้เขาเรียกว่าเผาลัว ก็เป็นคนพื้นที่ ได้ได้มีความศรัทธาในคำสอนพระเจ้าหรือว่าศรัทธาพระเจ้าก็ได้ทำ วัดนี้ขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ยุคของ เจ้าเมืองเชียงใหม่ประมาณ ขุนหลวงวิลังคะ ก็น้องของขุนหลวงวิลังคะก็ได้มาบูรณะวัดนี้อันนี้ก็คือคำบอกเล่าว่าอย่างนั้น เมื่อพันสามร้อยกว่าปีที่แล้วแล้วก็ยุคหลังมาก็มียุคของครูบาศรีวิชัย ก็มี ครูบาอุ่นเรือนซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครูบาศรีวิชัย ได้บูรณะขึ้นมาอย่างที่เราเห็นนี้อาคารที่เราเห็นนี้ก็ ประมาณ สองพันห้าร้อยหนึ่ง และแล้วก็วัดนี้ก็คงสภาพอยู่เราก็ซ่อมบ้างแล้วก็ยังคงคงความเป็น ของเก่าอยู่นะ อันนี้ก็เป็นที่มา ของวัดที่นี่ ตามเอกสารที่ได้ทำเรื่องวัดก็เขาให้มาสิบหกไร่ แต่รอบๆนอกเนี่ยเขากันให้พื้นที่อุทยานก็ประมาณสามร้อยกว่าไร่ คล้ายๆว่าให้ให้รอบนอกอีกทีหนึ่งแต่ว่าให้ดูแลเท่านั้นไม่ได้มีสิทธิ์อะไรมาก ก็ให้ดูแลให้อยู่ไปเท่านั้นเอง คือตรงบริเวณนี้จะเป็นไม้จำปีนะไม้จำปีป่านะจำปีจำปาเนี่ยเขาจะอยู่ร่วมกัน จำปีเป็นใบใหญ่จำปาเป็นใบเล็กแล้วก็ดอกก็คล้ายๆจำปีจำปาบ้านนี่แหละ ทีนี้ว่าไม้เนี่ยเป็นไม้ยืนต้นที่อายุมากก็ตายนะอย่างเช่นว่าข้างๆเจดีย์พระธาตุนี้ก็ตายอยู่ต้นหนึ่ง ใหญ่มากเหมือนกัน เราก็เลยว่าขอทาง บ้านเมืองขอ มาทำพระนะก็เลยว่า มาทำได้ได้ได้สององค์ต้นเดียว ยืนตายก็ได้พระพระพระยืนเนี่ยท่อนโคน แล้วพระนอนก็ท่อนปลาย คือพระยืนพระนอนนี่เกิดทีหลังยุคที่อาตมาได้มาอยู่แล้วประมาณสิบห้าปีที่แล้ว นะแล้วก็ เราอาศัยว่า พื้น ที่ที่ ที่ที่เขาสร้างสมัยครูบาอุ่นเรือนนั่นนะ คนพื้นที่แถวนี้เนี่ยเป็นคนแม่วางเนี่ยคนไทยใหญ่ส่วนหนึ่ง แล้วก็คนพื้นเมืองคนทางเหนือนี่ส่วนคนคนล้านนาเนี่ยส่วนหนึ่ง เราก็เลยว่า เเวลาสร้างพระยืนพระนอนก็เลยให้สองศิลปะพระยืนก็เป็น ไทยใหญ่ พระนอนก็เป็นล้านนาเราก็เอาสถานที่ที่เขาสร้างไว้ก่อนเป็นเป็นแบบ ตรงนี้เขาเรียกว่าวิหารนะวิหารก็มีเนินโบสถ์เล็กๆอยู่หน้าวิหารเนี่ยก็ไม่สามารถจะสร้างได้เพราะเล็ก ก็เลยเราก็เลยย้ายไปข้างบน อันนี้ก็ เราจะเห็นไว้ว่าวิหารเนี่ยล้านนาแล้วก็หอไตรนั่นนะออกจะเป็นไทยใหญ่หน่อย เราก็เห็นว่าสองศิลปะเนี่ยยืนพื้นอยู่ตรงนี้ เราก็เลยไปสร้างพระยืนพระนอนก็สองศิลปะเหมือนกัน คือเรื่องพญานาคนี่เราก็เห็นว่าสร้าง โบสถ์พระนอนแล้วก็วิหารพระยืนเสร็จแล้วแล้วก็น่าจะมีบันได หรือถนนขึ้นไปก็เป็นบันไดนาค แล้วก็เราก็คิดว่า เออนาคเนี่ยสร้างกันทั่วไปก็เหมือนตรงๆเราก็อาจจะ ให้ต่างจากเขาบ้างโดยการสร้างคดเคี้ยวหน่อยแล้วก็บันไดก็อาจจะเป็นเหมือนเกล็ดพญานาคอันนั้นก็เป็นการคิดขึ้นมา แล้วเราก็มีซุ้มมีอะไรมี มีทรงเครื่องหน่อย อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่เราคิดขึ้นมาก็ให้ช่างเขาปั้นก็ได้ตามนั้นไม่มีอะไร <laughs> เท่าที่ผ่านมาเราก็ช่วยตัวเองมาทางด้านถนนหนทางเรื่องการเป็นอยู่ก็มาตลอดนะแต่ถ้าหน่วยงานไหนที่เขามีความ ยินดีที่จะมาช่วยมาสร้างมานั่นเราก็ก็ได้ก็ได้ เราก็เห็นว่าทางบ้านเมืองเขาก็อยากจะให้เป็นสถานที่ให้คนมาเที่ยวมาดูเราก็ไม่สามารถที่จะ ขัดแย้งอะไรนะก็ก็ให้อนุโลมตามนั้นก็ เราก็อยากจะให้ทุกคนให้ให้รู้ว่าสถานที่วัดก็ควรจะ รักษาความสงบบ้างหรือความเรียบร้อยต่างๆเช่นการละเล่นหรือการสุรายาเมาอะไรต่างๆที่นักนักท่องเที่ยวก็อาจจะมามาตั้งแคมป์ตั้งอะไรเราก็ไม่ไม่ ดูไม่ไม่เหมาะเราก็ให้ความสุภาพหน่อยกันแล้วกันสถานที่เป็นเป็นศาสนาเนาะ
สนับสนุนโดยร้านสเต็กถาดเจ็ดร้อยเชียงใหม่ สเต็กหลากหลาย อาหารไทย อิตาเลียน ยำ ขนมหวาน กาแฟ และเครื่องดื่มอีกมากมาย คิดถึงรถกระบะ คิดถึงทาราอีซูซุ กาเน่บีฟ เนื้อดี ราคาโดน สนามฟุตบอล ซี เอ็ม Trafford Arena เสื้อประตูผี